สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่าน ชาว อาโอ วี ชาวเด็กแรงที่น่ารักทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Ninenext เหมือนเดิม ในวันนี้เนี่ยอยู่กับการ solo rank นะครับ ดาวที่ เก้าสิบสอง นะครับ เป็น rank supreme นั่นเองนะ โอเค ในวันนี้เนี่ยอยู่กับ skin ใหม่ของน้องกระต่ายนะครับ หรือว่าสลิ่มนั่นเองนะครับ ที่ จี เอ็ม นำเข้ามาใหม่นะครับ ที่จริงมันไม่ใหม่แล้วมั้งเนี่ย มันนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งทำกิจกรรมได้นะสำหรับ skin นี้นะครับ ถ้าใครไม่รีบเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาตั้งใจจะแจกเราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครรีบก็เติมนะครับ ที่จริงมันมาได้เกือบสองอาทิตย์แล้วมั้ง skin เนี้ยที่เขาแจกนะครับ อันนี้ก็ ผมก็ได้เดี๋ยวก็มาเล่นให้ดูกันนะ เกมนี้ชนเลนเป็นไวโอเลตนั่นเองนะครับ นานๆทีเจอไวโอนะ ไวโอเนี่ยเหมือนคนไม่ค่อยเล่นหรือยังไงไม่รู้นะครับ เกมนี้ก็นานๆทีเจอ โอเค เปิดเกมมาก็ตี creep ครับผม
Xin miếng máu đi.
กระต่ายเนี่ยเป็นตัวที่แต่ก่อนนี่เขาฮิตมากเลยนะ ตอนที่สมัยแบบ อ่า skill หนึ่งเขาแบบมัน combo กับ skill สองได้อะเออ คือแบบมันสามารถสองหนึ่งได้เลยอะจังหวะนี้ผมตอดไปไวโอครับ ได้คนละเจ็บนะ คือสมัยก่อนเนี่ยมันกระโดดปุ๊บแล้วมัน skill หนึ่งได้เลยไง เออ มันไม่มีแอนิเมชันแอนิเมชันอะไรครับ
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
แต่ว่า ปัจจุบันนี่เขาปรับแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี skin ใหม่เข้ามา มันก็เลยแบบมีคนเล่นเยอะหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกต ขนาดผมยังเล่นเลยเนี่ยตอนเนี้ยเออ คือ skin มันค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ ผมว่าใจลึกๆ จี เอ็ม เขาก็อยากจะขายอยู่แหละเออ แต่ว่าเหมือนเซิร์ฟอื่นเขาก็แจกฟรีนะครับ มันก็ต้องแจกกันหน่อยนะ โอเค ผมก็ตี creep ไปครับ สลิมเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้ของนะครับ คือมันต้องฟาร์มเยอะหน่อย โอเค ผมก็ตี creep ไปครับ เนี่ยมันตีเบานะครับในช่วงต้นเกม โอเค ก็ตีไปครับผม มีหอกก็ใช้หอกนะครับในการช่วยเร่งฟาร์มนะ โอเค ชิ้นแรกผมออกเป็นรองเท้าตีไวนะครับ เพื่อให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะ เลนบนเหมือนจะมีประเด็นนะครับ ทั้งป่าเขาฝั่งตรงข้ามน่าจะจบบนนะ โอเค ผมก็ตี creep ไปนะ เพื่อหาเวลสี่ ไวโอเขาก็พยายามเล่นนะ ผมหอกไปนะครับ แล้วก็ตอดไปนะ โอเค ได้คนละหนึ่งเจ็บนะ แต่เหมือนผมจะเจ็บกว่าแล้วเนี่ย ไวโอเขาน่าจะแรงกว่านะครับในช่วงต้นเกม ผมก็ปาหอกเช็คพุ่มนิดนึง เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วตรงหน้ามังกรครับ เหมือนเพื่อนเราจะไปเล่นแล้วหรือเปล่าครับ ลิกเตอร์เข้าไปแล้ว แล้วก็ออกมาลิกเตอร์น่าจะเจ็บหนักตอนนี้ โอเค เหมือนเพื่อนจะเปิดตัวมังกรแล้วนะ ผมก็ตีไปนะครับ ยืนนิ่งเลย ยืนแบบโฟกัสมังกรอย่างเดียวครับตอนนี้ เพื่อนเก็บมังกรได้ ผมกด ulti ครับ ปาหอกไปไหนไม่รู้ครับซิป เหมือนจะ flicker ออกไปแล้วอ้อยโหนเข้ามาแล้วเขาไม่เข้าครับ เกมนี้เนี่ยเป็นลิกเตอร์ roam ด้วยนะครับ ไม่ได้เป็น sup แท้ๆนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคีร่าจะโดนยีน่าเปิดอยู่นะครับในป่าฝั่งเรา โอเค คีร่ารอดได้ครับจังหวะนี้ แล้วผมกดตีมันตีไม่ออกอะ <laughs> มันเข้าพุ่มนะครับ ยีน่ารอดไปได้ครับ แล้วลิกเตอร์เข้าไปใส่ไวโอครับผมก็พยายามกระโดดเข้าไปช่วยนะครับแต่ว่าเหมือนลิกเตอร์จะออกมาได้ครับ โอเคต้นเกมก็ใส่กันยับนะครับแต่ว่าการใส่กันต้นเกมนี่มีชั้นเชิงกันทั้งสองทีมเลยนะครับก็คือแบบ กักฟงกัก skill อะไร โอเคก็ฟาร์ม creep ไปครับผม สกอร์หนึ่งหนึ่งนะเออเหมือนเห็นใส่กันเยอะๆขนาดนี้สกอร์แค่หนึ่งหนึ่งแล้วครับ โอเค ก็ตี creep ไปครับผม ไม่มีใครมาเลนเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับแล้วก็เราไม่ได้โดนกดด้วยนะครับ โอเคมี skill หนึ่งผมก็ปาปาใส่ creep เลยนะครับเพื่อเร่งฟาร์มนิดนึง skill ก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะ skin นี้ แล้วผมปาหอกใส่ไวโอเขากิ้งหน้ามาแบบนี้กด ulti ตีธรรมดาไปนะ ตีธรรมดาไปไวโอเขาสวนแล้ว ulti สวนครับ โอเค เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ผมถ้าเขา flick นี่ผมเตรียม flick หนีเลยนะ นี่จะสังเกตเห็นว่าไวโอก็ค่อนข้างที่จะแรงครับ ในช่วงต้นเกม สู้ไม่ได้นะครับต้อง warp กลับบ้าน โอเคเหมือนฝั่งตรงข้ามจะไปเล่นด้านบนไปซะส่วนมากนะครับซึ่งมันดีกับเรามากๆนะครับเพราะว่า เราเป็น carry ที่ต้องการเงินหน่อยโอเคผมก็กลับมาเลนเหมือนเดิมนะครับเจอไบโอตัวเดิมตัวเก่านะครับไม่มีคนอื่นมายุ่งนะ โอเคตี creep ไปไบโอเขาก็อยากจะกิ้งจะต่อเราผมกด ulti สวนเลยนะ แล้วผมตีสวนนะมีหอกผมปาแล้วผมตีธรรมดาไป ไบโอไม่ตายครับ โอ้โหผมก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ ไบโอตัวนี้ โอเคแล้วเหมือนเพื่อนเราจะไปเก็บไวโอได้นะครับแรดเหมือนจะเอาชีวิตไปแลกด้วยนะเมื่อกี้ โอเคผมคิดว่าผมจะรอเก็บเลือดแล้วไปตี creep แต่ว่าลิเลน่าเขามาพอดีครับอันนี้ผมประมาทเองนะผม ก็โทษใครไม่ได้ครับหิว creep ไงกะเก็บเลือดแล้วไปตี creep แวนการ์ดนะก็หลังจากที่ผมตายไปเมื่อกี้ครับป้อมล่างศัตรูก็มาเอาป้อมล่างเราไปครับ โอเคผมก็ต้องมาเคลียร์ creep ครับผมหาตังกันไป ไวโอโผล่กลางแล้วนะครับ นี่กระโดดไม่ข้ามด้วย ตรงกลางเหมือนเพื่อนแรดจะไม่รอดครับดีหน่อยไม่มี creep นะป้อมเลยไม่แตก แล้วเพื่อนเข้าไปเล่นแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงเข้าไปเล่นในป้อมศัตรูเลยนะเพื่อนโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ลิปโป้สไลด์ไปโอเคผม creep เข้าผมตีป้อมเลยนะ จังหวะนี้ผมตีป้อมอย่างเดียวครับไม่สนครับกดตีป้อมครับเพื่อนไปเก็บซิปได้ครับผมถือว่าได้ป้อมกลางนะก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวโอเคครับเลนบน creep เข้าครับผมก็ต้องไปเคลียร์นะลิปโป้ก็เดินมาแล้วผมก็ต้องเดินตามไปนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ตังค์นะ เพื่อนไปเก็บยีน่าได้ครับสำหรับคีล่าโอเคผมก็ตีครับตี creep ดิเออ ไวโอหายไปไหนแล้วเนี่ย โอเคแล้วอ้อยโหดมาแบบนี้ ลิปโป้หนึ่งกับ flicker เลยนะ วัวจัด โอเคผมก็ตี creep ไปครับผมหาตังค์นะ เหมือนเพื่อนจะไปดักอ้อยครับตรงนี้พุ่มมรณะลิกเตอร์งัดเข้าไปแล้วแรดไถ่ไปครับเก็บตัวของอ้อยมาได้ครับ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรให้เราทำเลยมั้งเนี่ย ผมไปตี creep ดีกว่านะครับเพื่อนเกมนี้เล่นค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะเพราะว่าสกอร์ หกหก นะเกมนี้ ซิปเดินมาแบบนี้กิ้งยัดหน้าเราไปหนึ่งทีผมกด ulti สวนนะครับแล้วผมตีธรรมดาแล้วหอกไปโดนยีน่าครับผมแล้วผมตีธรรมดาและไถ่เก็บยีน่ามาได้ครับ โอเคมีรถถังคันเล็กๆอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนเพื่อนเข้าไปเล่นในป้อมแล้วนะครับ โอเคลิปโป้เก็บซิปมาได้ครับเมื่อกี้คีล่า เข้าไปเล่นหลังป้อมเลยนะครับโดนไวโอเก็บไปนะครับมันเริ่มมีกลิ่นหรือเปล่าในเกมนี้ โอเคผมก็ตี creep ไปครับผม อย่าหยุดตี creep นะครับถ้าเราเป็น carry โอเคเหมือนป้อมนี้จะแตกไปฟรีๆครับลิเลียนหน้าเหมือนจะมากันหรือเปล่าแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ สลิมเป็นฮีโร่ที่มี skill การเอาตัวรอดที่สูงนะเพราะว่ามี skill สองที่แบบมันโดดได้นะ โอเคผมมาตี creep ต่อครับเพื่อนเหมือนจะไปข้างล่างแล้วนะ โอเคตี blue ไว้หน่อยนะครับ อันนี้ไม่กะเอานะกะแบบตีให้คีร่ามาเอาครับเผื่อได้ตรงได้ตังค์หน่อยนิดนึง อ่ะโอเคได้สามสิบหกบาทก็เอาแล้วแรดไปเก็บอ้อยได้นะครับ ค่อนข้างจะสวยงามอยู่เนี่ย แต่ว่าเสีย shutdown สวยงามไหมเนี่ย แล้วเสีย double kill เลยเสียสอง ลิปโป้เข้าไปเล่นนะครับแบบนี้ผมต้องเข้าไปช่วยกด ulti ครับผมแล้วตีธรรมดาไป flicker ออก flicker ตามครับผมแล้วผมตีธรรมดาต่อไปที่ไวโอครับแล้วผมตามสุดนะครับเก็บไวโอมาได้ double kill นะครับผม จังหวะนี้เหมือนจะหนีไม่รอดครับผมเสีย flicker ไปแล้วนะอายุสองมาไม่รอดนะ โอเคก็ถือว่าได้แก้แค้นให้เพื่อนอยู่สองตัวโอเคครับมากสุดก็แค่เริ่มใหม่ผมก็เกิดใหม่ก็มาฟาร์มต่อเลยนะ เพื่อนเหมือนจะไปเล่นกันต่อนะลิปโป้เหมือนจะเจ็บนะเมื่อกี้แล้วแรดเหมือนจะโดนยีน่าหรือเปล่า แล้วตรงนี้คีล่าเหมือนจะโดนไล่ครับผมก็พยายามช่วยนะคีล่าเกือบไม่รอดนะครับคีล่าเมื่อกี้ จังหวะนี้ลิปโป้ครับ skill หนึ่งเข้าไปผมปาหอกไปไม่โดนครับที่จริงมันโดนแต่ว่าซิปเขาเหมือนจะมีการซีซีจาก skill สอง โอเคผมก็ตี creep ไปครับ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไร wave บนเข้านะครับนี่ไงรับ wave พร้อมลิปโป้อีกแล้ว ลิปโป้เขาหิวตังค์นะผมก็หิวตังค์เหมือนกันนะ โอเค ตี creep ไปครับผมเพื่อนสั่งตี dark แต่ว่าผมขอตีปูก่อนละกันครับ โอเค ก็เพื่อนเปิด dark แล้วก็มาช่วยครับ จังหวะนี้ผมก็เริ่มมีของแล้วนะเริ่มตีรัวตีแรงละ ก็ลิปโป้เข้าเหมือนจะเข้าไปผม skill สองกด ulti เข้าไปครับซิปเหมือนจะกด ulti ผมตีธรรมดาเก็บซิปมาได้ครับ แล้วเพื่อนเหมือนจะเข้าไปครับเก็บเลสฝั่งตรงข้ามมาได้นะครับแล้วเหมือนลิกเตอร์จะเข้าไปงัดใส่ศัตรูนะครับเข้าไปในป้อมเลยผม skill สองเข้าไปแล้วกดตีธรรมดาเก็บไวโอมาได้แล้ว skill หนึ่งครับ โอเคตีธรรมดาเก็บยีน่ามาได้ครับผมในจังหวะนี้เพื่อนเราเข้าสุดเลยนะเข้าสุดคาป้อม แต่ว่าเราก็ได้มาสองตัวนะครับโอเคพร้อมกับป้อมบนไปตอนนี้เนี่ยได้ป้อมฝั่งตรงข้ามหมดแล้วนะครับป้อมนอกเหลือแค่ป้อมในแล้วอ้อยโหนเข้ามาจังหวะนี้ล้อหลอกแต่ว่าลิเลียไม่รอเขาเข้ามาจริงเก็บลิเลียมาได้ตัวแรกแล้วอ้อยตัวที่สองหรือเปล่าอ้อยเหมือนจะสวนแล้วเก็บเรามาได้ครับ เมื่อกี้ผมประมาทไม่หน่อยนะน่าจะ flicker หลบนะ แต่ว่าอ้อยมันเร็วจริงนะครับ flicker กดไม่ทันโอเคครับเกมนี้ยังเป็นของเราอยู่นะครับผมตายไปเมื่อกี้แต่ว่าเกมโดยรวมเนี่ยเรานำนะแล้วก็เมื่อกี้ได้มังกรไปนะครับ เหลือแค่ป้อมบนนะครับฝั่งตรงข้าม ก็ทำการเคลียร์ creep บนนะครับ เพื่อนก็เริ่มมาเลนบนกันแล้วนะครับเพื่อจะเอาบาแลกบนนี้นะ โอเคครับผมซิปเหมือนจะหลุดเดี่ยวหรือเปล่าคีล่าอดกด ulti นะครับแล้วเหยียบซิปไปครับซิปถึงกับเสีย flicker เลยนะผมก็ตี creep ไปนะเพื่อให้ creep มันเข้าครับแล้ว creep เข้าแล้วจังหวะนี้มีอะไรหรือเปล่าอ้อยโหนเข้ามาครับแล้วเหมือนจะรอดไปได้ด้วยนะซิป save อ้อยไปครับเมื่อกี้แล้ว creep เข้าจังหวะนี้ผมตีป้อมนะครับ โอเคได้บาแลกสามทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ รอแค่ creep เข้าเท่านั้นครับอ้อยเหมือนจะโหนล้อหลอก ผมก็ ปาหอกไปแล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรต่อ โอเคผมก็ตี creep ไปครับเพื่อนตอนนี้ลิกเตอร์เลือดน้อยนะครับตัวเปิดเราก็ต้องรอจังหวะกันก่อนแล้วอ้อยเหมือนจะโหนเข้ามาหรือเปล่าแล้วอ้อยเสีย ulti ไปแล้วครับ โอเคผมได้มอร์นิ่งมาแล้วครับในเกมเกมนี้ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรต่อหรือเปล่าแล้วอ้อยโหนเข้ามาใส่แรดครับผมตีธรรมดาครับแล้วอ้อยไม่รอดครับผม อ้อยตัวนี้ก็เข้าสุดเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเพื่อนเข้าไปเล่นผม flicker skill หนึ่งไปไม่โดนใครนะครับโดน creep ไปหนึ่งตัว จังหวะนี้ creep เข้าเหมือนจะเข้าป้อมนะครับ แล้วเป็น creep ตัวใหญ่ด้วยครับผมก็นัวเลยครับจังหวะนี้กดไปตีธรรมดานัวกลางวง fight แล้วจบไปได้ครับผมนี่เกมเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเพราะว่ามีทั้งลิกเตอร์แล้วก็ลิปโป้นะครับที่เปิดให้เรานะครับ แล้วก็ไม่มีตัวอะไรถึงเรานะครับเพราะว่าเขาแบบรับไปหมดแล้วนะครับเกมนี้ผมก็เลยได้จ่าย damage ฟรีๆนะครับ นี่ครับเป็นดาวที่ เก้าสิบสอง นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ได้ไงเนี่ยคือแบบคุยแต่กับ creep นะครับเกมนี้ ก็ชนะไปครับในเกมเกมนี้โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสลิ่ม skin ใหม่นะครับไอเทมที่ออกก็ประมาณนี้เลยนะครับทารอนคิสลิกสติงมอร์นิ่งนะครับชิ้นต่อไปก็เกาะเกิด โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ผม Ninenext ก็ขอกล่าวสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม